ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ดูชัดๆ สองช็อตเดือดทหารไทยกัมพูชาหวิดปะทะค่ะ เตือนอย่าชี้หน้าทำกร่างล้ำแดนไทยเจอบุกยืนขวางถึงกับเหวอค่ะ เปิดนาที สองช็อตเดือดค่ะ ระหว่างทหารไทยและกัมพูชาค่ะ เกือบหวิดปะทะนะ เตือนอย่าชี้หน้าทำกร่างล้ำแดนไทยค่ะ เจอบุกยืนขวางทหารเขมรถึงกับเหวอค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะ ซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะ สรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะ ที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะ ในช่องทางเหล่านี้นะ ไปติดตามกันเยอะๆค่ะ เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองกันเป็นอย่างมากนะสำหรับทหารไทยและทหารกัมพูชาค่ะ ที่มีเรื่องให้ติดตามกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียวนะสำหรับบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ แม้ว่าทางผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยจะบอกว่าเหตุการณ์ปกติดีนะ อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปตื่นตูมนะ ขอให้อดทนอดกลั้นนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรตึงเครียดนะ แต่เหมือนว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่นะ ทั้งฝั่งไทยและก็เขมรเนี่ยจะไม่ได้มองแบบนั้นนะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเพจ Facebook นะ ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับทหารของกัมพูชาเนี่ยนะคะ ได้มีการลงคลิปนะที่อ้างว่าเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดค่ะ โดยคลิปดังกล่าวนั้นก็เป็นคลิปที่ทหารไทยค่ะ บุกไปถึงด่านเขตกั้นชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมทั้งสั่งให้กลุ่มทหารเขมรค่ะ ไปรื้อเพิงพักที่ทางของทหารเขมรเนี่ยนะได้สร้างเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะ เพราะว่าล้ำเข้ามาในประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยภายในคลิปค่ะจะเห็นท่าทีของทหารเขมรนะที่หงอเป็นอย่างมากเลยนะเหวอเลยทีเดียวนะ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทหารไทยค่ะ หลังจากที่เพจดังของเขมรนะเอาคลิปไปปล่อยเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความไม่พอใจให้กับคนกัมพูชากันเป็นจำนวนมากนะ เพราะหาว่าทหารไทยนะเข้าไปละลานนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนตั้งใจจะไปหาเรื่องทหารเขมรนะ แต่เหมือนว่าเขาเนี่ยจะฟังภาษาไทยกันไม่ออกหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะ เพราะว่าทหารไทยเนี่ยก็พูดชัดเจนบอกว่าให้ไปรื้อเพิงพักที่ล้ำเข้ามาแดนไทยเนี่ยนะ ใครกันแน่ที่หาเรื่องกันอยู่ตลอดเวลานะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันสักหน่อยค่ะ
មកឆៅឆៅចុះអត់មានរាយការណ៍ប្រាប់គេទេមក ចេះចេះ
อย่าชี้หน้า อย่าชี้หน้า
ហ៎
อย่าชี้หน้า เมาอยู่ไหม
วาง
อืม อย่าไปชี้หน้า
ពីមក មក
ที่เมาอยู่ไหม ผมจะได้คุยได้ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิงที่คุณทำแหละท้ายแปลงเกษตรเนี่ย อย่าลุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមកផុត ដងសិច ទ័រនោះទៀតត្រូវហើយណាអត់មាន ចេះទេណា
ให้ไปรื้อออก เออใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀនចេះទៀតទេណា
อย่าชี้หน้า
មកមុន មកទៅ រាយការណ៍ប្រាប់មានមកឆៅឆៅចេះទេ
อย่าชี้หน้า อืม พูดอะไร
พูดอะไรวะ
ก็วันหลังอย่ามาแบบแบบนี้
มามาไอ้รายงาน
อืม บอกก็ด้วยอย่าชี้หน้า
มายังไง
คุยกันดี
យើងគ្មានភ័យទេ
ប្រាប់ថាមកឲ្យតំណងមកមុន
ហើយមកបងនិយាយចឹងមកវាមកចេះវាដែរប្រាប់
មកលើក្រោយមកតាំង មកទៀត
ๆว่าว่า
មកមក
บอกเลยพูดมาเลย
ลานเขา
มันไม่ได้ลุกลานพวก พวกคุณน่ะลุกลานที่นี่ลุกลานประเทศไทยแล้วก็มาที่ต่างเป็นของคุณ เดี๋ยว ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้รื้อออก ตรงนั้น เชิงพักแปลงเกษตรให้รื้อออก ย้ายแปลงอย่าไปแขวนเปนอนอีกนะครับ นะครับใครแขวนเปให้รื้อออก
ចេះទេ
ទុកឲ្យមេដោះស្រាយពួកមេ
ខ្ញុំមិនអស់តែរោ
និយាយតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយនិយាយខ្មែរ
อ่ะ
បាញ់និយាយថៃដាក់ជាមួយ
โอเคคง อันนี้อย่าไปซีเรียสนะวันนั้นซีเรียสมากเลย นะ หนุ่มบอกไม่ต้องซีเรียสเครียดขนาดนั้น
ไม่พูดเขมรเหมือนกัน
เออ โอเคคง แค่นี้
ទៅទៅវិញនាំគ្នាទៅអត់មានអកទេទៅយើងនៅតាមព្រំដែនដូចគ្នាថ្នាក់ដឹកនាំគេអ្នកចាត់ចែងខាងលើទៅ បានអីទេ
แปลว่าอะไร
ហើយចង់និយាយវិស័យក៏ដោយតែពួកអញវាអត់ចេះខ្លាចទេវើយខាងនេះ ទៅ
แปดพันบาท
ទៅទៅនាំគ្នាទៅ
ขณะเดียวกันค่ะทางเพจเปาวุ้นจุนค่ะก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าวนะพร้อมระบุข้อความบอกว่านายกอ่อนนะกลาโหมเนี่ยห่วยเป็นที่มาที่ทำให้ทหารเพื่อนบ้านเนี่ยกร่างนะเป็นกำลังใจในความสุภาพแต่เข้มแข็งของทหารทหารไทยค่ะการพยายามลุกล้ำที่ของทหารกัมพูชาด้วยการแอบเนียนเข้ามาใช้ในพื้นที่ของไทยเนี่ยนำมาซึ่งความตึงเครียดแถบชายแดนประเทศไทยนั่นเองค่ะก็มีรายงานหลายครั้งนะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยคอยยั่วยุทหารไทยมาโดยตลอดนะครั้งนี้ก็ทำอาการแบบเท้าเอวนะยืนเท้าเอวชี้หน้าแบบไม่มีมารยาทเลยทีเดียวนะส่วนคนที่แปลก็ไม่กล้าแปลให้ฟังนะว่าลูกพี่มันพูดอะไรบ้างนะเพราะกลัวทหารไทยเนี่ยนะจะของขึ้นแล้วก็สวนกลับแบบหนักๆกันเลยทีเดียวนะคะและล่าสุดเพจทหารหลังกองพันค่ะก็ได้โพสต์คลิปนะทหารไทยเนี่ยเข้ามาขวางทหารกัมพูชานะเพราะว่ากำลังจะลุกล้ำเขตแดนของไทยนั่นเองนะพร้อมระบุข้อความบอกว่าทหารไทยนะแล้วก็มีรายละเอียดเนี่ยก็บอกว่าทหารไทยเนี่ยพร้อมอยู่แล้วครับนะซึ่งก็เป็นคลิปที่ทหารไทยของเราเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปขัดขวางทหารกัมพูชานะที่กำลังจะเดินเข้ามาลุกล้ำเข้ามาแดนของประเทศไทยของเรานะซึ่งในคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปที่ไม่ได้มีเสียงสนทนาอะไรนะแต่ว่าดูจากท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะเดือดกันทั้งสองฝ่ายพอสมควรนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปนะที่มีการเผยแพร่ออกมานะ ต่อมาค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกของกองทัพบกนะได้ชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปทหารกัมพูชาไม่พอใจหลังทหารไทยขอให้รื้อที่พักล้ำเขตไทยนะบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุการณ์การพูดคุยระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณพื้นที่ชายแดนบ้านคลองแผงตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยานะจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะซึ่งก็ตรงข้ามกับบ้านบันเตียเมียนฤทธิ์นะตำบลโคกละเมียดอำเภอทมพวกจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะของกัมพูชานั่นเองค่ะซึ่งสืบเนื่องจากฝ่ายทหารไทยค่ะโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจตาพระยานะได้ทำการลาดตระเวนพื้นที่ค่ะแล้วก็พบว่ามีทหารกัมพูชาเนี่ยนะคะเข้าไปผูกเปลแล้วก็สร้างเพิงพักอยู่ท้ายแปลงการเกษตรนะซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีข้อตกลงร่วมกันแล้วว่าห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์เด็ดขาดนะซึ่งทางฝ่ายไทยเนี่ยจึงได้เดินทางเข้าไปพูดคุยค่ะแล้วก็มีการทักท้วงกับทหารกัมพูชานะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณจุดตรวจการค่ะโดยขอความร่วมมือไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวและก็ให้รื้อถอนเพิงพักที่ทหารกัมพูชาเนี่ยได้สร้างไว้บริเวณท้ายแปลงการเกษตรนะใกล้หลักเขตแดนที่ สามสิบหก ออกไปนั่นเองค่ะในปัจจุบันค่ะหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาค่ะได้ดำเนินการนะทำหนังสือประท้วงต่อฝ่ายกัมพูชาเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวแล้วนะ
មកឆៅឆៅចុះអត់មានរាយការណ៍ប្រាប់គេនេះមក ចេះចេះ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ហ៎
เมาอยู่ไหม
បាទ
อืม อย่าไปชี้หน้า
គេមក មក
ที่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง ที่คุณทำละท้ายแปลงเกษตรเนี่ยอย่าลุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមកផុត ដងសិច ទ័រនោះទៀតត្រូវហើយណាអត់មាន ចេះទេណា
ให้ไปรื้อออก เออใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀនចេះទៀតទេណា មក មុនមក ទៅរាយការណ៍ ប្រាប់មានមកឆៅឆៅចឹងណា
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า อืมพูดอะไร
พูดอะไรวะ ก็มันกำลังจะมาบุกแบบนี้
มาใหม่ที่ให้รายงาน
อืม บอกก็ด้วยอย่าชี้หน้า คุยกันดี
វាគ្មានភ័យទេ
ប្រាប់ថាមកឲ្យទំនងមកមុន
ហើយមកមកនិយាយចឹងមកវាមកចេះវាដែរប្រាប់
មកលើក្រោយមកតាំង ពុកមកទៀត មកมาใหม่
ๆว่าว่า
บอกมาเลยพูดมาเลย
ที่ให้รายงานเราก่อน
เออ
ที่
ឯង
มันไม่ได้ลุกลานพวก พวกคุณน่ะลุกลานที่นี่ลุกลานประเทศไทยแล้วก็มาตีต่างเป็นของคุณ เดี๋ยว ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้รื้อออก ตรงนั้น เพิงพักแปลงเกษตรให้รื้อออก ย้ายแปลงแล้วอย่าไปแขวนเปนอนอีกนะครับ นะครับใครไปแขวนเปให้รื้อออก
ហើយ ឯង ចេះទេ
ទុកឲ្យមេដោះស្រាយពួកមេ
ប្រាប់ ថាមេដោះស្រាយរោ
ជុំ និយាយតែ ប៉ុណ្្នឹងបានណានិយាយខ្មែរ
อืม อ่ะ
បាញ់និយាយថៃដាក់ជាមួយ
โอเคตรง อันนี้อย่าไปซีเรียสนะวันนั้นซีเรียสมากเลย
อะไร
นะ
อ๋อไม่พูดจา
หนุ่มบอกไม่ต้องซีเรียสเครียดขนาดนั้น
ก็ไม่พูดเขมรเหมือนกัน
เออ โอเคตรง แค่นี้
ទៅទៅវិញនាំគ្នាទៅអត់មាន
แดดมันร้อน
តទេទៅយើងនៅតាមព្រំដែនដូចគ្នាថ្នាក់ដឹកនាំគេអ្នកចាត់ចែងខាងលើទៅបានអីទេ แปลว่าอะไร ต่ออะไรតែចង់និយាយវិស័យក៏ដោយតែពួកអញមើលអត់ចេះខ្លាចគ្នាទេវើយអានេះទៅ
แปดอันบอก
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ